ไม่อยากเป็นความจำเสื่อมบำรุงหัวใจต้องใช้วิธีนี้ การใช้สมุนไพรตัวนี้จะช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจได้เป็นอย่างดี และป้องกันการเกิดโรคความจำเสื่อมได้เป็นอย่างดี ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นภาระลูกหลานในอนาคต คุณจำไว้เลย สมุนไพรต้นนี้ก็คือต้นสาเก มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่น่าทึ่งเลย ใช้ได้ทั้งในส่วนเปลือกต้นลูก ส่วนในลูกของต้นสาเก เมื่อคุณกินเป็นประจำโดยการเอาไปต้มแบบธรรมดา ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะครับ มันจะมีรสชาติอร่อยมันๆ เหมือนกับคุณกินหัวเผือกหัวมันนั่นแหละครับ
Wow.
จิ้มกับเกลือก็ยิ่งอร่อย รสชาติก็ดีนะครับ วิธีการกินก็ไม่ยาก ก็เหมือนเรากินอาหารธรรมดา กินวันละชิ้น 2 ชิ้นก็ได้ หรือถ้าหากใครมีความเสื่อมสภาพมานานแล้ว สามารถใช้เปลือกต้นตัดมาเพียง 1 ฝ่ามือ น้ำหนักประมาณ 2 ขีด สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วต้มด้วยน้ำ 2 ลิตร ประมาณ 10 นาที กินขณะที่มันอุ่นๆ 1 แก้วกาแฟ ก่อนอาหารเช้า เที่ยง เย็น ก็จะช่วยเสริมสมรรถภาพของคุณกลับมาให้ปกติได้เลยนะครับ และช่วยในการปรับสมดุลร่างกายของคุณให้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆ ใครเคยเห็นต้นสาเก หรือเคยกินกันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมาด้วยนะครับ สุขภาพดีชีวิตดี อารมณ์ดี หมอพี่บอย สวัสดีครับ